สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโพสต์ข้อความเนื่องในวันรัฐธรรมนูญระบุ สิบ ธันวาคมวันรัฐธรรมนูญของประเทศไทย รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญดังนั้นรัฐบาลจึงมีหน้าที่ทำรัฐธรรมนูญมาจากประชาชนการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นภารกิจใหญ่และจะอาศัยเพียงพลังของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ แต่ทุกๆภาคส่วนในสังคมจะต้องช่วยกันผลักดันเพื่อให้เราไปให้ถึงเป้าหมายนั่นคือการมีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครับ ทั้งนี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากพร้อมระบุขอให้ได้รัฐธรรมนูญใหม่ตามที่สัญญาไว้ก่อนเลือกตั้งนะครับ